มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะครับ วันนี้นี่ล่าช้าอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ วันนี้ สี่หนึ่งแปด นี่พ่วงมา หก คันนะครับ เพราะว่าพ่วงชุดรถของ สี่สามสอง ครับ สองคันนะครับ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยตัดไปที่ขอนแก่นเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ สี่สามสอง นี่ ออกขอนแก่นช้า สิบหก สิบเจ็ด นาทีนะครับ ชุดรถน่าจะมีปัญหานะครับ เลยตัดไว้นะครับ ให้พ่วงท้าย สี่หนึ่งแปด มานะครับ ส่วน สี่สามสอง น่าจะไปแค่ สอง คันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพล ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนนะครับ ที่นี่สถานีเมืองพล ที่ออกจากชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่สี่แปด รับส่งผู้โดยสารต้นทางหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ มีต่อเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ให้จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ
สองคันท้ายนี่เดี๋ยวก็เอาเข้าไปซ่อมที่โคราชนะครับ เข้าลงซ่อมต่อไปนะครับ
ขบวนรถที่ออกจากสถานีเมืองพลจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีหนองมะเขือ หนองบัวไลชุมทางบัวใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สองชุดหลังนี่เครื่องยนต์ไม่ติดเลยนะครับ ไฟยังไม่เขียวนะครับ ไฟไม่เซ็ตเขียวให้นะครับ <laughs> แต่ว่าพอขอรอก็ไปเลยนะครับวันนี้ <laughs>